สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาวาดตา ตาลูกตาเนี่ยแหละในแอป ibisPaint นะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าจะ เออจะสวยหรือไม่สวยจะรอดหรือไม่รอดไปดูกันนะคะ ก็กดไปที่แกลเลอรี่ของชาโรนะคะเอากดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ก็วาดไปทั้งนั้นแหละกดที่บวกนะคะ ตัวบวกตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยววงให้เนาะไว้เอาขึ้นไปอยู่ข้างบนนี่ค่ะตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ พอจิ้มแล้วนะคะ จะเลือกแนวไหนคะทุกคน เรานะคะจะเลือกขนาดที่ตรงนี้นะคะ ขนาดอันนี้นะคะ เพราะว่ามันพอดีกับกระดาษนะทุกคน อันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าแบบกดไปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ โทรศัพท์ตกค่ะอ่าแล้วก็จะมาวาดลูกตากันนะคะ ก็แบบฝึกวาดนะทุกคนนักฝึกวาดอะไรประมาณนี้ไม่ได้ฝึกเล่นมานานแล้วทุกคน แต่ว่าคือวาดไม่สวยเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ คือตอนนี้คือแบบน่าจะไม่รอดนะ เธอทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะมาตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนะทุกคนคอยดูเอานะ ว่าตอนนี้คือตอนนี้คือก็ไม่รอดแล้วนะ คือก็วาดลงไปประมาณนี้ แต่ว่ามันแบบไม่ทำไมมันไม่สวยวะเราไม่ไม่รู้มันจะได้ไหมทุกคน แต่ว่าคือแบบโฆษณากลับมาแล้วนะอันนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเธอดูทรงแล้วน่าจะไม่รอด อ่า อันนี้เป็นคลิปเต็มนะไม่ อ่า อันนี้เป็นคลิปเต็มนะทุกคน ใครที่อยากดูก็ไปดูที่คลิปเต็มนะเอาดูทรงแล้วน่าจะรอดอยู่นิด รอดรอดอยู่มั้ง มั้งมั้งมั้งรอดอยู่มั้งทุกคน เพราะว่าแบบ อันนี้ก็วาดไม่สวยจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้วาดครั้งแรกนะทุกคน คือเคยวาดหลายครั้งแล้ว แต่ไม่เคยรอดสักครั้ง อ่า อันนี้ไม่ได้ฝึก อันนี้ทำจริงเล่นจริงนะทุกคน อันนี้คือไม่ได้ฝึกอะไรมาเลยนะ คือมากับดวง ไม่ได้มากับความโชคดี ดวงไงสุ่มดวงเอาว่าจะวาดสวยไหมนะ หลังๆมานี่ก็คือวาดวาดวาดไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบมันต้องลบหลายครั้งอะลบแล้วแบบมันก็งงอย่างนั้นแหละ งงอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปไหนแหละเอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ มันคืออะไรทุกคน อันนี้ก็จะเอาลงไปอีกนิดนึงนะคะ อ๋ออันนี้น่าจะประมาณแบบกะกะเอานะ กะกะเอาคือไม่มีระยะ คือ มากับความกะ ตะกะมากกว่านะ อันนี้ก็จะวาดเป็นโค้งขึ้นมาดูนะ ว่ามันจะรอดหรือจะร่วงก็ดูกันก่อนนะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดก็ไป ไม่ต้องวาดลงไปเยอะมั้งนะ อันนี้ก็แบบลงไปอย่างนี้ก่อน คือฉันมากับดวง ฉันไม่ได้มากับตา ไม่รู้พูดอะไร พูดไปงั้นแหละ เอ้ย มันไม่ได้อ่ะ เหมือนมันไม่ได้ เออ ก็ว่าตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรวะ ไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ อันนี้ก็ลองวาดข้างบนก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะ อันนี้นะคะก็จะวาดตาประมาณตาสองชั้น ไม่รู้ว่าจะแบบ จะแบ่งเป็น ทูโทนนะคะ สองสีค่ะ จะจะสำลักน้ำตายแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อ่าเราจะแบ่งเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงกับสีฟ้านะคะ ตอนนี้รีบวาดเพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย คือแบบคลิปมันจะอันยาวเกินไปเนี่ย ทุกคนดูไปชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย อ่ะรอดหรือไม่รอดก็ดูท้ายคลิปเอานะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือแบบ เออไม่อยากไม่อยากไม่อยากมากระดวงหรอกมั้ง ดวงไม่พาเราไปแค่นั้นแหละ นี่นะคะก็ลุ้นเอานะว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนะ ก็แค่รู้ๆไว้ก็ ให้ขอให้วาดได้ก็พอแค่นั้นแหละ เหมือนตาไอไอ้นั่นเลยว่ะ ตาไออะไรวะไอที่มันอ่า ชิโนบุหรืออะไรนั่นแหละ ไม่ไม่ใช่เนซิโกะนะ ชิโนบุอะไรนั่นแหละ เอาแต่ว่าอันนั้นมันเป็นรูปผี มันเป็นผีเสื้อหรือเปล่า นี่ก็คือแบบไม่มั่นใจไม่มั่นคงแล้วนะคะ จะแบ่งเป็นสอง two tone ชั้นที่สองมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะทุกคน เอ้ยมัน แบบแปลกๆอะ ไม่รู้ว่ามันจะแปลกหรือไม่แปลกก็ดูเอาเงา ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมด้วยทุกคน แต่ว่าคือตอนนี้ต้องทำให้เสร็จแหละ ที่รู้ๆคือต้องทำให้เสร็จแหละ เว้ยมันจะ เลยออกมาเลยขนาดนั้น อันนี้คือความเป๊ะความปังสวยปะไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยนะ แต่ว่า วัดดวงเอานะคะทุกคนเขียนคำด้วยนะ เอาดา จะเป็นดาแล้วเนี่ย ตอตา เขียนไม่สวยอีกแล้ว คนมันเขียนไม่สวยอะเนาะเออ ไม่ได้มากับดวงมากับ ตอ ตาค่ะไม่ใช่ตอเออประมาณนี้ค่ะบายค่ะ ตอนนี้คือเวลาจะหมดแล้วบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ